สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ และก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการเชื่อมโทรศัพท์เข้ากับลำโพงนะครับ ลำโพงที่ใช้สาธิตในวันนี้นะครับก็คือลำโพง Marshall รุ่น stanmore ทู นะครับแล้วก็โทรศัพท์ที่ใช้ในการสาธิตก็คือ iPhone สิบห้า Pro Max ครับผม เพื่อนๆหลายคนอาจจะเจอปัญหาเหมือนอย่างผมนะครับสำหรับการที่ซื้อลำโพงมาใหม่นะครับ แต่ทีนี้พอเราเปิด Bluetooth แล้ว โทรศัพท์เราไม่สามารถหาสัญญาณ Bluetooth เจอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปัญหากันเลยแล้วครับว่ามันเกิดเพราะอะไรนะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องลำโพงขึ้นมานะครับ เราก็จะทำการเชื่อมต่อ Bluetooth ปุ่มนี้ปุ่มซอสตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่เลือกฟังก์ชัน ก็จะมีสัญลักษณ์ Bluetooth สัญลักษณ์ เอ ยู เอ็กซ์ สัญลักษณ์ อาร์ ซี เอ นะครับ เราทำการเปิด Bluetooth แล้วก็เลื่อนให้ไฟไปอยู่ที่ Bluetooth เพื่อนๆจะเห็นว่าไฟ Bluetooth ติดนะครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าลำโพงเราปล่อยสัญญาณ Bluetooth ให้โทรศัพท์มือถือเราเห็น ก็คือเป็นการเปิด Bluetooth แต่ยังไม่ได้ปล่อยสัญญาณนะครับ ผมจะเรามาลองดูที่โทรศัพท์นะครับ อันนี้คือเปิด Bluetooth แล้ว แต่โทรศัพท์เรายังไม่สามารถมองเห็นลำโพง stanmore ทู ครับผม สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ ปัญหาก็เส้นผมบังภูเขานะครับ อย่างผมตัวผมเองที่ซื้อมา ผมก็นึกว่าไอ้ลำโพงผมเสียนะครับ ผมก็กลับไปที่ช็อปที่มาบานาน่าที่เมกะบางนานะครับ แล้วก็หน้าแตกนะครับ ส่วนวิธีการแก้นะครับ ง่ายนิดเดียวครับผม หลังจากที่เราเปิด Bluetooth นะครับ เราก็เลื่อนปุ่มซอสให้ไปอยู่ที่สัญลักษณ์ Bluetooth ส่วนการจะเปิดสัญญาณ Bluetooth นะครับ เราให้กดปุ่มซอสค้างไว้นะครับผม ปุ่มซอสค้างไว้มันก็จะเป็นมีสัญญาณว่าตึ๊ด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 เป็นการปล่อยสัญญาณ Bluetooth แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าไฟแสดงสถานะตรง Bluetooth นะครับ มันจะกระพริบนะครับ หลังจากนั้นเรามาดูที่โทรศัพท์ของเรานะครับคำว่า stanmore ทู ก็จะโชว์ที่ Bluetooth แล้วครับผม จากนั้นเราก็ทำการเชื่อมต่อ เห็นไหมล่ะครับ ก็คืออันนี้คือการเชื่อมต่อที่ถูกต้อง นั่นหมายความว่าลำโพงเราใช้ได้แล้ว นั่นหมายความว่าสามารถต่อ Bluetooth ได้แล้ว ครับผมสำหรับท่านใดที่เจอปัญหาเหมือนผมก็ อาจจะดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ